สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me นะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 อาจารย์รักษ์อยากจะบอกกับทุกท่านสักนิดหนึ่งว่าใครก็ตามที่ช่วงนี้นะคะได้รับเงินเดือนนะคะก็ขอให้แบ่งเงินเล็กๆน้อยๆนะคะไว้สำหรับการทำบุญและการให้ทานนะคะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเงินที่มาจากความสุจริตในเรื่องของหน้าที่การงานจะยังผลให้คุณได้รับบุญกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวแล้วเรามาพูดกันถึงสีมงคลวันนี้ค่ะจะเป็นสีฟ้าสีเขียวสีแดงนะคะที่จะเสริมในเรื่องของการงานโดยเฉพาะหากใครก็ตามตอนนี้ที่มีการเจรจาการพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆสามสีนี้เหมาะมากๆแล้วสีน้ำเงินสีม่วงสีดำค่ะจะเน้นเรื่องของโชคลาภเน้นในเรื่องของการเงินแล้วเครื่องประดับนำโชคค่ะวันนี้จะเป็นพลอยสีฟ้าทับทิมนะคะทองคำหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ของเดือนนี้นะคะก็จะมีหลวงพ่อคูณพระพรหมแล้วก็พระพิฆเนศค่ะที่ทุกท่านสามารถที่จะทำการสักการะเพื่อขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองแล้วใครก็ตามที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะเวลาจะทำบุญวันเกิดในรอบสัปดาห์นี้นะคะเราจะเน้นไปที่ยารักษาโรคค่ะแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆนะคะอันนี้จะเสริมดวงในเรื่องของให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงส่วนในเรื่องของอาหารการกินในรอบสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะใส่บาตรก็ดีหรือถวายสังฆทานก็ดีนะคะขอสักนิดหนึ่งค่ะอย่าเป็นอาหารที่มีก้างนะคะเช่นปลาต่างๆหรือมีกระดูกนะคะเพราะจะทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดอุปสรรคไม่ราบรื่นมาถึงเมื่อวานนี้กันค่ะในเรื่องของการ เลขที่ออกมาสักนิดหนึ่งนะคะในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 994 แล้วก็ 01 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 9 ค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนแล้วก็ในหลัก10บนด้วยนะคะแล้วตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลข 1 เข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะในชุดวินค่ะมีทั้งเลข 9 เลข 4 อันนี้ออก 2 ตัวบนนะแล้วก็เลข 0 กับเลข 1 ออก 2 ตัวล่างค่ะสำหรับในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 650 แล้วก็ 27 รอบนี้ค่ะเป็นของสายวิ่งนะเพราะตัวเน้นนะคะที่เป็นเลข 6 เข้ามาในหลักร้อยบนสำหรับในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 691 แล้วก็ 02 รอบนี้ค่ะตัวเน้นเลข 2 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะมาถึงช่วงของการวางเลขเด็ดประจำวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 กันในช่วงเวลา 17.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 2 เลข 9 เลข 3 เลข 7 เลข 6 แล้วก็เลข 8 เน้นไว้ที่เลข 2 กับเลข 9 แล้วสำหรับชุดจับคู่นะคะก็จะมี 20 21 24 25 09 19 29 แล้วก็ 59 ส่วนในรอบ 18.30 น.ค่ะในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข2เลข1เลข9เลข8เลข6แล้วก็เลข4แล้วเน้นไว้ที่เลข2กับเลข1สำหรับชุดจับคู่นะคะ20 23 25 24 01 31 51แล้วก็71แล้วในช่วงเวลา 19.30 น.ค่ะในเลขที่วางไว้ให้ในชุดวินนะคะก็คือเลข9เลข0เลข6เลข7เลข4เลข8เน้นไว้ที่เลข9กับเลข0ค่ะสำหรับชุดจับคู่98 92 93 95 10 40 30แล้วก็50นะคะอันนี้เป็นทั้ง3ช่วงเวลาของวันอังคารที่1มิถุนา อย่าลืมนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ลอตเตอรี่ของเราออกนะคะเพราะฉะนั้น ไปกดดูในรายการรักเลขเด็ดกันสักนิดหนึ่งค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้ให้นะคะที่มีการวิเคราะห์ไว้เนี่ยมีเลขอะไรบ้างที่ทุกท่านสามารถที่จะจับคู่วินกันได้นะคะดูให้จบท้ายรายการจะมีตัวเลขในทักษะให้ทุกท่านจับคู่กันค่ะ วันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนแต่ก่อนที่จะกล่าวคำอำลาขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงปังปังรับทรัพย์รับโชคสวัสดีค่ะ